ได้ทำนี่แหละพี่น้อง ผดใหม่แป้นละ แป้นหน่อยหนึ่งมันแป้นบ่แม่นแป้นสะอาดนะพี่น้อง <laughs> แป้นกว่าเราเนาะหมายว่าแป้นสะอาด อัปเดตเนาะ อี พี สอง ฝั่งนั่นเขตหัวนี่เป็นของอันน้องของดาวเรืองเนาะ เพิ่นให้คนคนเช่าเนาะตัวนี้ เพิ่นเปิดให้คนเช่า แต่เฮือนนี่บ่ได้ยังยังว่างเนาะยังบ่เช่าเพิ่นเช่าแต่ห้านเนาะ ก็สิหกในเนื้อพี่น้องเนาะบ่แม่นอันนั้น บ่แม่นคน <laughs> บ่มีคนอยู่เนาะบ่แม่นว่าหยังเนาะ ก็สิหกแน่บ่มีคนอยู่เนาะ ขอโทษขออภัยเนาะในความเอ่อบ่สะอาด เพราะบ่มีคนอยู่ เพราะว่าน้องของดาวเรืองเราก็ไป เปิดห้าน ขายของชำเนาะพี่น้อง พี่แหละพี่น้องไอ้ฮ้อนพี่แหละ ความยาวนี่ เท่าใดวะดาวเรืองว่า สี่สิบเมตรบ่หรือห้าสิบเมตรนี่แหละจำบ่ได้พี่น้อง ความยาวเนาะ ความกว้างนะ เก้าห้าบ่หรือ สามสิบห้าจำบ่ได้พี่น้องคำว่าทานดาวเรืองเนาะ เนี่ย เท่าแหละหานหานหาทางพุ่นแหละ อันปีก่อนนะพอเฒ่าเราปลูกมันเนาะเราแข็งแรงปีก่อน เราปลูกมันเราเห็นหน้า ตกมาปีนี้เราบ่สบาย อยู่แคมทางเลขที่สิบสามพี่น้องอะ แคมทางเลขที่สิบสามใต้เนาะ ฝั่งนั้นจะเป็นอ่าโฮงซีเนาะโฮงซีอ่าระดับประเทศเนาะอ่า ของเกาหลีใต้ ประธานเกาหลีใต้เนาะเป็นประธานโฮงซีนี่อาจจะจำคันจำบ่ผิดเนาะ กำลังจูด ได้เพิ่นเสาเนาะ ห่าน ห่านเพิ่นเสาอันนี้ เพิ่นเช่าเฮ็ดเครื่องเสียง ปีละสี่หมื่นบาทเนาะพี่น้องเพิ่นเช่าล่วงหน้าสามปีเลย จ่ายเบิดเลยสามปี แสนซาวเนาะ หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่นบาท มูลมั่งพ่อแม่ดาวเรือง ให้ลูกเบิดทุกคนพี่น้อง ที่เหลือมาสร้างเองเนาะ เฮ็ดหยัง ค้าขายหยัง ต่อมือต่อตีนเองเนาะ ส่วนไก่ยังบ่ได้มีหยังเนาะ พ่อแม่ยังบ่มีหยังให้เนาะเพราะว่า พ่อแม่ไก่ก็คนบ้านนอกบ้านนาหน่อย ก็สิมีแต่นิดหน้าแหล้วเนาะเฮ็ด <laughs> ชาวไร่ชาวนาแหล้วเนาะ พ่อแม่ไก่ อ้อ ควัน ได้น้องเคยมาซอย เรื่องเวียกเรื่องงานนี่ ไว้ใจได้พี่น้อง บ่แม็กน้องเคยบ่มุ่งนี่แหละ บ่ยากคันบ่มีเวียกอยู่เรือนน่ะ ว่าแต่เอิ้นว่าแต่หา และขอบใจเด้อบ่สุหม้องสุบ่อนเนาะที่ยังติดตามรับชมที่ยังให้กำลังใจเนาะ ต่อวานเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาอีกแล้ว auto มาอีกแล้วมื้อนี้ก็ ทำความสะอาดอีกแล้ว แป้งล้างน้องล้ม ยันล้มลูกยันล้ม ยันเจ็บลูกมา ปะลูกนะ น้ำน้ำลูกนี่มันยันเจ็บมามาพออุ้มมาพออุ้มมา ต่อจากว่านนี่นะพี่น้อง มีรังผึ้งนะพี่น้อง นี่บ่ คันจูดนี่ล่ามเลยพี่น้อง จูดซุ้มเลยไหมมึง จูบใส่เลยไหมนี่ ฮะ ยำล่ามบ่ จูดซุ้มเลยมันสิล่ามไหมจ๊ะ
ได้ล้านไหน
ว่า
ลูกเอ้ย มันล้านนี่ก็เป็นโทษแล้ว
ลมนำเนาะ
มันลมมันไปใหม่เพื่อนหลังบ้านคน พอเฮาเอาสลิดจะหน่อยดอก
อืมได้ยังนะ เอามุงได้ยังนะ
อืม สี่ห้า มีแนวต้องมี
มาพ่อแกมา เออ
เอาไว้บ่หรือว่าถิ่ม
อ้าวลมลม ฝาน้อง ตัวนั้นเขาเจ้าตัดฮะเนาะ
แต่ของเฮาน่ะมันบ่หก
เฮาแหละเขาเจ้าบอก
เออมันเลยมาหกของเฮา
มาหกของเฮาหั่นน่ะงานรถถูกเขาจะตัดอยู่นี่ก็เบิ่งเขาเจ้า
แต่ถ้าของเฮามันต้นน้อยๆหนึ่งบ่ยาก
เออ
มันบ่หกตอนนี้ครับ
สิละอยู่ดอกนี่ว่าไง สามตัดเห็นหกแดนหมู่
เพื่อนมันเห็นแก่โต
อืม
มีความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบ
เออเพิ่นถือกระบุญมานำไหม นี่เจ้าของที่
โอ้ สบายดี ต้องรู้อ่ะ
โอ้มันมองเห็นแล้วอ่ะ แปลนเติมแล้วพี่ดอก คักคักคัก ขอบใจน้องนุ่งเนาะแล้วก็แม่ ที่มาซอย คันบ่ได้จนเพิ่นนี่คือสิบ่ แปลนปานนี้
ทางใดแหละ
รับพี่น้องเอ้ย auto เอ้ยโตเด้อไปนอนอยู่นี่เลยเดี๋ยวมานอนอยู่บ้านอยู่เฮือนมันป่านนี้ เมื่อรถมึงพากันเมื่อรถแม่ เดี๋ยวสิเบิ่งดอก
มันบ่ใหม่เด้อถ้าบ่ถูกมันลงเด้อ
เออ อย่ามันเหมือนมันค่ำ ยังบ่คัก <laughs> อยากเฮ็ดเองอีก ให้เมื่อก็ยังบ่คักอีก เมื่อรถยามมันค่ำมันมืด ถือโคมมาอยู่ เออ
ทีนี้แหละหลุดมันสั่ง
ไปอันนั้นเลยพี่น้องบัดนี้ เฮ้ย เจ้าเห็นแล้วเจ้าสิเฮ็ดได้บัดนี้ เจ้าสิขายบ่หรือสิให้เขาเช่า
ขายแล้วเงินบ่มีเลย
ฮะ
ขายเอาเงิน
ขายเอาเงินเท่าใด จักล้านกีบ
สามพัน
สามล้านกีบ เฮ็ดหยังน่ะ โตะนั้นลับพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วบัดนี้ auto เมื่อแล้วกับ เตียง ค่ำแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องบ่สมองสมอนเด้อ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนพี่น้อง เฮ้ย